แป้งไวๆ หลักการแสดงจากน้องแป้งวงเทวัญรับใช้ท่านผู้ชมด้วยการแสดงครับ ปลากระป๋องโรซ่าของโปรดประโยชน์เยอะ ปุ๋ยไข่มุกตราระบายไข่มุกครับ ฝากไว้กับพี่น้องที่รักที่เคารพ ติดตามไปด้วยน้องเป้ รับใช้ท่านผู้ชมครับ
สวัสดีจ้า กราบคนดูที่มา บรรดาพ่อแม่ฉากนี้ตอแหล ออกแล้ว ปรบมือให้คนตอแหลหน่อยนะแม่นะเดี๋ยวตอแหลไม่ออก กราบคนดูที่มา บรรดาพ่อแม่ฉากนี้ตอแหลออกแล้ว ว่าเล่นกันไม่หย่อนเราไม่ผ่อนไม่แผ่วเล่นกันแบบคล่องแคล่วไม่เคยและแม่แม่ที่มาจะบอกอีนางตัวนี้และคนดูที่มาจะบอกอีนางตัวนี้ตอแหลไม่มี ใครกัน
จะจริงหรือไม่จริงดูพฤติการกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีคุณแม่ทางซ้ายนะคะ สวัสดีคุณแม่ทางขวานะคะ สวัสดีแม่แม่ที่นั่งข้างหน้าด้วยนะคะ ออกมาโชว์ลวดลายสักนิดหนึ่งนะคะ คุณแม่คะ ถ้าตอแหลไม่ออกอย่าตกใจนะคะ วันนี้ป้าป๋ามาคุม ทุกวันนี้ฉันมีความสุขดีค่ะคุณแม่ เกิดมาเป็นถึงลูกของคุณราชครูมั่น ชีวิตสดใสวันๆไม่ต้องทำอะไรค่ะชี้นิ้วเป็นคุณนายเล็กๆน้อยๆเหมาะเลยนะคะ คุณแม่คะดิฉันไม่ใช่ตัวคนเดียวดิฉันมีเพื่อนอยู่ด้วย ชื่อเจ้าเบิ้มกับเจ้าบอย
ว้ายผู้หญิง
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แมน
เธอชื่ออะไรล่ะ เปลี่ยนชื่อทุกวันฉันจะไปจำได้ยังไงเล่าชื่ออะไรไหนบอกเขาสิ
รัตนา
แหมชื่อรัตนา อย่าบอกนะว่าข้างหลังก็หมอปลานะ
ว่ายังไง
เขาไม่ใช่หรอดิฉันมีความสุขค่ะคุณแม่ค่ะขออนุญาตนะคะ ตัวอย่างมีแล้วนะคะ คุณแม่สนับสนุนความตอแหลนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่รองด้วยนะคะ วันนี้ไม่ได้ไปดูอดิเทพเหรอคะเนี่ย เห็นเขาแซวกันเราลองแซวบ้าง ขอบคุณนะคะคุณแม่ จะบอกว่าคนสุพรรณใจดีทุกคนนะคะ นั่งแป๊บเดียวแหละเดี๋ยวแม่ก็ลุกให้รางวัล แต่พูดขนาดนี้แล้วก็ยังใจเย็นอยู่นะ หยอกหยอกนะแม่ แต่จริงๆต้องให้แล้วนะ ดิฉันเองนะมีความสุขค่ะ ทุกวันนี้เนี่ยนะ ไม่ว่าผู้ชายคนไหน จะเดินไปไหนมาไหนก็ต้องเหลียวมามองดิฉันกำไร เพราะว่ากำไรเนี่ยเป็นคนสวยแต่เสียใจด้วยนะคะคุณแม่
ทำไมหรอ
อ้าวก็เพราะว่าฉันเนี่ยเป็นคนรักเดียวใจเดียวไง มีผู้ชายอยู่ในใจแล้วค่ะคุณแม่คะชื่อว่าพี่อังสุมา เป็นศิษย์อยู่ในสำนักราชครูสำนักของคุณพ่อดิฉันเอง แต่นะมันก็มีแต่
ทำไมอะ
ฉันเนี่ยชอบพี่อังสุมาก็จริง แต่ว่าอีดาวเรืองน้องสาวฉันเนี่ยทำท่าทีเหมือนจะชอบเหมือนกัน แต่สมัยนี้แล้วค่ะ ใครไวใครได้ ด้านได้อายอด
ใช่
ฉันเป็นผู้หญิงไม่มีทางจะมานั่งรอผู้ชาย วันนี้ตั้งใจไว้แล้ว จะไปหาพี่อังสุมา ไปบอกรักพี่อังสุมาด้วยกัน หนึ่งประจำลงนางกองน้องแม่ไงนี่อกหายไหลพุงเต็งตึงอย่างนี้อกหายไหลพุงเต็งตึงอย่างนี้อยู่พอดูสิแบบนี้แจ๋วไหม หนึ่งประจำลง ของเราวัดดูแล้วไม่ใหญ่ไม่เล็กไม่แซ่บแบบใสไม่ใหญ่ไม่เล็กไม่แซ่บแบบใสเขาคงมองไว้เธอได้เชิญลองหากพี่ได้ฟาดได้ฟันสัก7 คืน 7 วันจะบอกว่ามันยกรองสูบกันช้าสัก5-6 โมงสูบกันช้าสัก5-6 โมงไม่มันยกรองเท่ากับน้องหรอกนะ หนึ่งประจำลงนางกองส่วนทรงสู่ซาหนุ่มๆอยู่ซ้ายของมาอยู่ขวาหนุ่มๆอยู่ซ้ายของมาอยู่ขวาของดีมีราคาอยากให้มาทดลองหากพี่ได้ฟาดได้ฟันสัก7 คืน 7 วันจะบอกว่ามันยกรอง สูบกันช้าสัก5-6 โมง สูบกันช้าสัก5-6 โมงอุ้ยมีมันยกรองเท่ากับน้องหรอกนะ หนึ่งประจำลงนางกองสู้ทรงสู่ซาหนุ่มๆอยู่ซ้ายของมาอยู่ขวาหนุ่มๆอยู่ซ้ายของมาอยู่ขวาของดีมีราคาอยากให้มาทดลองไปจ้ะพี่จ๋า ไปจ้ะ
บทบาทการแสดงจากน้องแป้งวงเทวันนะครับ